และที่พี่ๆกำลังเห็นอยู่นี่คืออัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ล่าสุดของเพชรยนต์เลยค่ะ ในตัวรุ่น Altis 1.6G รถหน่วยงานปลดระวาง 100% นะคะ มีไมล์น้อยสุด 70,000 แล้วก็ไมล์สูงสุดแค่ 140,000 เท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ มีตั้งแต่ราคา 399,000 บาท ถึง 429,000 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะคะ สภาพตัวรถสดๆ เรียวๆ ดิบๆ นะคะ รถรับเข้าใหม่เป็นยังไง ตามไปดูต่อกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มิกกี้ก็เอารถเข้าใหม่มาฝากพี่ๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ EP เด็ดอีกแล้วค่ะ ทีเด็ดเลยเอามาโชว์นะคะ แบบดิบๆ เรียวๆ สดๆ เพิ่งรับเข้าใหม่เลยสภาพยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ สวยแบบนี้นะคะ ยังไม่พร้อมตั้งขายนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลย วันนี้วันที่ 4 นะคะ วันที่ on air นะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆ ประมาณ 16 คันเลยค่ะสำหรับรถเทรลเลอร์ที่ลงมาเมื่อวานนะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Altis รุ่น 1.6G ปี 2018 ทั้งหมดเลย สเปคเดียวกันรุ่นเดียวกันต่างกันที่เลขไมล์นะคะ ที่พี่ๆจอดเรียงรายอยู่นี่นะ คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะเอามาฝากพี่ๆเผื่อท่านใดที่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะรถภายใต้แบรนด์เนี่ยเอามีฮอปแมวขายหรือเปล่า สภาพต้องไปปรับอะไรมาหรือเปล่าที่บอกว่าปรับสภาพนี่คือยังไง เดี๋ยวมาให้ดูกันเลยค่ะ รถที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งรับเข้าใหม่นะดูอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนฝุ่นเกาะเฉยๆใช่ไหมคะ สภาพตัวรถบางคันอาจจะเกรอะนะ อย่างคันนี้เนี่ย อันนี้เคาะราคามาแล้วนะคะ เป็นบางคัน ภายในของเขาเนี่ยก็คือยังเป็นสีนี้อยู่ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ขัดทำความสะอาดนะ บางคันมิกกี้ลอง test มาให้แล้วนะคะ พี่ๆ แล้วก็รีวิวไปเมื่อวานก็มีอยู่หนึ่งในคันที่จะพาพี่ๆไปดูเช่นกัน อันนี้ก็ดูภายในก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ ภายในของตัวปี 18 ตัวรุ่น 1. ขอโทษภัยค่ะ ภายในของตัวปี 2018 รุ่น 1.6G เนี่ย ก็จะเป็นเบาะสีเบจแบบนี้ภายใน คอนโซลก็เป็นสี two-tone เหมือนกัน แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสภาพสวยๆแบบนี้เลย คันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยเนี่ย ตัวประตูนะคะ ไม่ได้มีผิดรูป ไม่ได้มีบิดเบี้ยวคดงอเลยนะ ตัวสปอตเม็ดอาร์คอันนี้นะคะ พี่ๆค่ะ มีให้เห็นทุกคันเลย รถที่พี่ๆเห็นอยู่ แล้วก็มิกกี้เอามาฝากในคลิปนี้ก็คือเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง 100% เลยนะคะ ประวัติศูนย์แท้ชัดเจนไมล์เดิมเลยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไข อันนี้แค่เป็นตัวซีลยางด้านข้างเฉยๆนะคะ ที่มันกระทบกันนะ นอกนั้นโครงสร้างไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยค่ะ สปอตเม็ดอาร์คด้านในก็เรียงตัวสวยนะ มีสำเนาเล่มทุกคัน เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ภายในห้องผู้โดยสาร ดูตัวหลังคาไม่มีรอยเจิมใดๆเลย อันนี้ก็คือยังไม่ได้ปรับสภาพ 100% สดๆ ดิบๆ แบบนี้เลยค่ะ รับเข้าใหม่เพิ่งลงมาจากรถเทรลเลอร์นะ ดูด้านข้างนะคะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดนะ เดี๋ยวจะเก็บงานแล้วก็ถ่ายมาให้ดูอีกที ถ้ารถมันยังไม่ติดจองนะคะ ตอนนี้มิกกี้พามาดูเรื่องโครงสร้างก่อน เห็นไหมคะพี่ๆตัวสปอตเม็ดอาร์คตัวตรงประตูนี่นะคะ นี่เลย หัวน็อตไม่มีรอยหันรอยไขด้านหลัง ตัวปี 18 รุ่น 1.6G เป็นตัว Minor Change นะคะมีช่องเสียบ USB มาให้ 2 ตำแหน่งแบบนี้ แล้วตัวเบาะอันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดใด ๆ เลย โครงสร้างรับประกัน 100%ค่ะ ว่าทุกคันตรวจเช็คมาให้แล้ว โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ที่พี่ๆเห็นจอดเรียงรายอยู่นี่ก็คือ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ แล้วก็มีคันด้านหลังตรงนี้ด้วย ตัวกระบะก็มีนะคะ เพิ่งรับเข้ามา ป้ายทะเบียนสวยๆ แบบนี้ยังไม่ติดจองนะคะ อย่างคันนี้ก็รถหน่วยงานปลดระวางเหมือนกัน มาดูเลขไมล์กันบ้างค่ะ ตัวโครงสร้างเนี่ยทุกคันการันตีหมดเลยนะ มาดูเลขไมล์อย่างที่บอกนะคะ เลขไมล์เนี่ยน้อยมาก คันนี้เลขไมล์แค่ 119,000 กิโลเท่านั้น คันนี้เนี่ยถ้าเป็นปีก่อนเนี่ย ราคาคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 449,000 หรือ 459,000 เลย แต่วันนี้เพชรยนต์นะคะ เอามาขายในราคาแค่ 419,000 เท่านั้นค่ะสำหรับรถปี 18 รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์แท้ชัดเจน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำคันนี้นะคะ 419,000 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นคันเมื่อกี้นะคะ ที่มิกกี้พาไปดูป้ายทะเบียน 2 หลักเลยนะ คันนี้ก็สภาพนะคะ ตัวด้านนอกมีอาจต้องเก็บสีนิดหน่อย แต่โครงสร้างภายในไม่ได้เสียหายไม่ได้มีชำรุดเลย เนี่ยได้ปุ่ม push start ไปทุกคันเลยนะคะ คันนี้ไมล์140,000ก็อยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถนะ มีตั้งแต่ราคา 369,000 399,000 หรือจะเป็น 429,000สำหรับเลขไมล์แค่ 70,000 80,000 นะคะ พี่ๆดูด้านในโครงสร้างไม่เสียหาย ตัวเบาะไม่มีชำรุดเลยนะคะ ไม่มีเบาะช้ำเบาะเยินเลย สภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยเลขตัวถังอยู่ครบนะ หัวน็อตด้านข้าง ตรงนี้นะคะพี่ๆค่ะ ใครสนใจหารถเปลี่ยนไว้ใช้งานในช่วงปีใหม่อยู่แบบรถที่ใช้อยู่มันเก่าไปแล้ว หรืออยากจะเปลี่ยนคันเปลี่ยนรุ่นนะคะ มากันได้เลย ที่นี่รับเทิร์นรับซื้อขายนะคะ พี่ๆอย่างมาคันนี้ รถหน่วยงานปลดระวางเหมือนกันป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ อันนี้มิกกี้ลงรีวิวไปให้ดูเมื่อวานแล้ว ใครสนใจก็ย้อนไปดูคลิปเดิมได้นะคะ เดี๋ยวมิกกี้แปะลิงก์ใต้ description ให้ดูนะ ป้ายทะเบียนสวยๆ คันนี้ไมล์70,000เท่านั้น แล้วสภาพตัวรถนะคะ ก็เหมือนกันเลยถ่ายเรียวๆ ดิบๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นี่เลย ด้านในสวยๆ แบบนี้ มีฟังก์ชันใช้งานกันเหมือนกันหมด เพราะว่าเป็นรถปีเดียวกันสเปคเดียวกันหมดเลยนะคะ ต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นในการตั้งราคานะ นี่เลยเลขไมล์แค่ 74,000เท่านั้นค่ะ ใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างของมิกกี้ได้เลยนะคะ รอ standby พี่ๆเลยนะ คันที่พี่ๆเห็นทุกคันนี้ก็คือยังไม่มีเจ้าของยังไม่มีติดจองนะคะ ใครสนใจต้องรีบเลยนะ เพราะว่าใครที่จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะเลือกรถที่เลขไมล์หรือว่าราคานะคะ พี่ๆมีสิทธิ์ก่อนอย่ารอช้านะมิกกี้รอ standby รอรับสายพี่ๆอยู่นะคะ อย่างคันนี้ เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 96,000 กิโลแล้วก็ได้ป้ายทะเบียน 3 หลักไปด้วย ฟังก์ชันใช้งานภายในก็มาครบครัน ปุ่ม push start มีมาให้นะคะพวงมาลัย multifunction ด้านในเบาะตกแต่งเป็นสีเบจเช่นเดียวกัน เพราะเป็นปีเดียวกันรุ่นเดียวกัน พวกหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขสีเดิม ตามสำเนาเล่มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวรถนะคะ ซีลยางเดิมตรงนี้เอาเล็บจิกเข้าแน่นอน มาดูด้านข้างบนแผงประตู ด้ามจับโครเมียมนะคะ เบ้าจับไม่ได้มีรอยชำรุดเสียหายใด ๆ เลย ที่วางแขนไม่ต้องหุ้มหนังใหม่นะคะ สปอตเม็ดอาร์คตรงนี้เรียงตัวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซีลยางตามนี้เลยเห็นไหมคะ เอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เลย หัวน็อตด้านข้างไม่มีรอยขันรอยไขเดิมๆเลยค่ะ ประวัติศูนย์แท้ไมล์แท้แน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีกรับสีกอไม้มานะคะ หรือจะเป็นคันข้างหน้า คันข้างหน้า 4934 มันมีทั้งอยู่ใน rate ราคาตั้งแต่ตอนนี้นะคะ 369,000 บาท อาจจะเหลือไม่มากแล้วก็มี 399,000 บาท ไปจนถึงเลขไมล์น้อยที่สุดคันนี้นะคะ 700,000 ขออภัยค่ะ เลขไมล์74,000 ราคา 429,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์นะคะ แบบ rate ฟรีดาวน์ก็เริ่มต้นอยู่ที่ 7,800 หรือใครอยากจะผ่อนถูกๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ rate 6,000 อันนี้ก็ได้นะคะ ดาวน์100,000ผ่อนถูกๆได้เลย มีทั้งราคา 399 นะคะ 429 แล้วแต่พี่ๆจะเลือกจะชอบเลยค่ะ ใครสนใจก็รถนี้เพิ่งเข้ามานะคะ อัปเดตให้พี่ๆดูก่อนใครเลย ทักมาด่วนๆได้เลยนะ ก่อนที่มันจะติดจองอยู่นะคะ พี่ๆ ใครสนใจอย่ารอช้านะ เพราะรถที่เพชรยนต์ต้องบอกเลยว่าคัดสรรคัดเกรดมาให้แล้วอยู่ไม่นานแน่นอน ตั้งขายไม่เคยเกินอาทิตย์เลยนะคะ ยิ่ง special ด้วยเลขไมล์น้อยแบบนี้แล้ว พี่ๆอย่ารอช้าเลยค่ะ รีบตัดสินใจเลยนะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยากค่ะ ถ้าเครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไป ใครที่เครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะ ออกรถที่เพชรยนต์ได้ ไม่ยุ่งยากค่ะ ออกได้ง่ายเลยทุกอาชีพนะคะ ยิ่งถ้าพี่ๆมีบัตรเครดิตใช้แบบว่า ปรึกษามิกกี้มาก่อนได้เลย บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ออกรถได้เลยที่เพชรยนต์นะ ใครสนใจก็เบอร์ที่พี่ๆเห็นอยู่ในคลิปนะคะ 065 602 6295 เบอร์มิกกี้เอง ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตามที่เบอร์ที่มิกกี้ให้ไว้นะ ใครได้นะคะ ใครดีใครไวใครได้ก่อนนะ เลือกเลขไมล์ได้ก่อน เลือกราคาได้ก่อนนะคะ อย่ารอช้านะพี่ๆรถมันจะอยู่ไม่นานนะคะ อันนี้พูดจริงเลยแบรนด์เพชรยนต์นะคะ ขายเป็นอันดับต้นๆเลย เดือนที่แล้วขายไปตั้ง 40 กว่าคันเลยนะสำหรับอัลติสอย่ารอช้านะคะพี่ๆ คลิปหน้ามิกกี้จะเอาอันไหนมาให้พี่ๆดูอีก หรือว่าจะเป็นรีวิว before after นะคะ ของเป็นคันเป็นย่อยๆไปนะ ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ